ทรงทราบพ,พรามนัสัตปริพาชกทั้งหลายพรามนั์สีอย่างนี้เราทําให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศให้รู้ทั่วกันพรามนั์สีคืออะไรเล่าปริพาชกทั้งหลายในธรรมวินัยนี้พรามได้พูดกันอย่างนี้ว่าสัตว์ทั้งปวงไม่ควรฆ่าพรามที่พูดอยู่อย่างนี้ชื่อว่าพูดคำสัตไม่ใช่กล่าวมุสาและพรามนั้นไม่ถือเอาการที่พูดคำสัตนั้น เป็นเหตุสำคัญตัวว่าเราเป็นสมณะเราเป็นพรามเราดีกว่าเขาเราเสมอกับเขาเราเลวกว่าเขาเป็นแต่ว่าความจริงอันใดมีอยู่ในข้อนั้นครั้นรู้ความจริงนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความเอ็นดูสงสารสัตว์ทั้งหลายเท่านั้นเองปริพาชกทั้งหลายอีกข้อหนึ่งพราหมณ์ได้พูดกันอย่างนี้ว่ากามทุกชนิดไม่เที่ยงเป็นทุกข มีอันแปรปรวนเป็นธรรมดาพราหมณ์ที่พูดอยู่อย่างนี้ชื่อว่าพูดคำสัตย์ไม่ใช่กล่าวมุสาและพราหมณ์นั้นไม่ถือเอาการที่พูดคำสัตย์นั้นขึ้นเป็นเหตุสำคัญตัวว่าเราเป็นสมณะเราเป็นพราหมณ์เราเดีกว่าเขาเราเสมอกับเขาเราเร็วกว่าเขา,เ,าเ,เป็นแต่ว่าความจริงอันใดมีอยู่ในข้อนั้นครั้นรู้ความจริงนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อนายกาม เพื่อคลายกำหนัดในกามเพื่อดับกามทั้งหลายเสียเท่านั้นเองปริพาชกทั้งหลายอีกข้อหนึ่งพราหมได้พูดกันอย่างนี้ว่าพบทุกพบไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีอันแปรปรวนเป็นธรรมดาพราหมณ์ที่กล่าวอยู่อย่างนี้ชื่อว่าพูดคำสัตว์ไม่ใช่กล่าวมุสาและพราหมณ์นั้นไม่ถือเอาการที่พูดคำสัตว์นั้นขึ้นเป็นเหตุสำคัญตัวว่าเราเป็นสมณะเราเป็นพราหมณ์เราดีกว่าเขา เราเสมอกับเขาเราเร็วกว่าเขาเป็นแต่ว่าความจริงอันใดมีอยู่ในข้อนั้นครั้นรู้ความจริงนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อนายพบเพื่อคลายกำนัดในพบเพื่อดับพบเสียเท่านั้นเองปริภาชกทั้งหลายอีกข้อหนึ่งพราหมณ์ได้พูดกันอย่างนี้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นตัวเราความกังวลต่อสิ่งใดหรือในอะไรอะไรก็ไม่มีว่าเป็นตัวเรา และไม่มีอะไรที่เป็นของเราความกังวลในสิ่งใดๆก็ไม่มีว่าเป็นของเราพราหมณ์ที่พูดอยู่อย่างนี้ชื่อว่าพูดคำสัตว์ไม่ใช่กล่าวมุสาและพราหมณ์นั้นก็ไม่ถือเอาการที่พูดคำสัตว์นั้นขึ้นเป็นเหตุสำคัญตัวว่าเราเป็นสมณะเราเป็นพราหมณ์เราดีกว่าเขาเราเสมอกับเขาเราเลวกว่าเขาเป็นแต่ว่าความจริงอันใดมีอยู่ในข้อนั้น ครั้นรู้ความจริงนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติให้เข้าแนวทางที่ไม่มีกังวลใดๆเท่านั้นเองปริภาชกทั้งหลายนี้แหละพรามนัสสีประการที่เราทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศให้รู้ทั่วกัน